สวัสดีค่ะ FC แฟนช่อง คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะเป็นคลิปของอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ จะมาพูดเนาะค่ะ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่ร่วมบุญร่วมงานร่วมบุญมื้อวันที่ 4 ธันวาคม 2567 เนาะค่ะ เปิดขอโชคขอลาภเนาะค่ะ โดยนิมนต์หลวงปู่เพิ่นมาเปิดอีกเป็นครั้งที่สอง เพราะว่าครั้งที่หนึ่งสำเร็จแล้ว อันนี้ก็คือครั้งที่สองเนาะค่ะ เอ้า อาจารย์ก็อยู่ในสายแล้วเนาะค่ะ สิให้คุยกับอาจารย์เด้อ บัดนี้เด้อ เสียงจริงพูดจริงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โจครับ สวัสดีครับ FC ครับ ทุกท่าน ก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับมื้องาน บ่ถือว่าบวงสรวง ก็ถือว่าเปิดเนตรวันที่ 1 ก็สำเร็จมาแล้ว สำหรับตัวเลขวันที่ 4 เฮาก็ได้มาขอเพิ่นใหม่ ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ที่ส่งเงินส่งหยังมาเป็นค่าครูเพิ่น และก็ซื้อผลไม้ถวาย ก็ถวายหลวงพ่อผู้เพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ
จ้า
ก็เป็นที่แล้ว แต่รายละเอียดคลิปหนึ่งพี่โจก็สิลงไปแล้ว แต่บางคนก็บ่ทันมีความมั่นใจว่าเลขมันคือหลายโตแท้จังซี่นะครับ
เพิ่นอยากฟังเสียงอาจารย์เด้อล่ะ FC เพิ่นรออยู่เด้ค่ะอาจารย์
ครับ ก็นั่นล่ะ ผมก็เลยมา เพราะว่ามื้อวานนี่ผมก็บ่ได้อยู่ ผมก็ไปเฮ็ดบุญ ก็มื้อนี้ก็หลังจากอัดคลิปเสร็จ อาจจะได้ไปเฮ็ดบุญอยู่เมืองเลยครับ เพราะว่าผมก็เลยฟ้าวอัดคลิปให้พี่โจได้มาลงชี้แจงว่าสำหรับแนวทางของปู่นี่ บางคน FC เพิ่นเบิ่งเลขธูป เลขหางประทัด เลขน้ำมนต์นี่เพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นก็โทรมาถาม ผมก็บอกไป คนที่โทรมาถามในกลุ่มไลน์ก็บ่ทันได้เข้าใจ มื้อนี้ก็สิได้ฟังคักๆ ผมก็สิอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเลขปู่นี่จริงๆ มีจักโต ก็บ่มีหลายครับ ตามที่ให้กันไปนี่ก็เอาตามเลขธูปแหละครับ คือว่าเลขหางประทัดเพิ่นก็จุดได้ตัวหนึ่ง น้ำมนต์ก็ตัวหนึ่ง แล้วก็เลขอีกตัวหนึ่งก็คือเลขหยังก็เลข
เลขหางประทัด เลขขันน้ำมนต์ แล้วก็เลขอีหยังอีกนะ
เลขขันน้ำมนต์ เลขหางประทัด เลขน้ำมนต์ แล้วก็เลขธูป
เออ เลขธูปเนาะ
อันนี้สิเว้าให้ฟังว่าเลขนี่ของปู่นี่บ่หลาย สำหรับผู้ที่มักในเลขธูปนี่ก็เบิ่งเอา แต่มันมีสองโต สิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังเด้อครับเด้อ เลขหางประทัดมันมีห้าโต ก็สิพิจารณาเอา ผู้มักอยู่ในหั้นก็เอา เลขธูปเลขน้ำมนต์ผมจะบอกฟังว่าเลขธูป น้ำมนต์หางประทัด ตรงกันหมดนะครับ FC ตรงกันหมดทุกตัวนะครับ แต่ว่า ส่วนผมนี่มองเห็นในเลขธูปนี่12แล้วก็ให้ FC พิจารณาได้ว่าเลขธูปมันใหม่บ่หมด อย่าไปตีความอย่าไปลังเล จับเลขธูปขึ้นมาปั๊บมันจะเป็นเลข24เลยครับมันจะเป็นเลข4แต่ตัวแดงๆอ่ะเทียนใหม่บ่หมดอ่ะ ผมก็เลยเน้นให้ไปที่124หรือว่า412ที่ก็เฮ็ดเอานะครับคือเลข3ตัวขันน้ำมนต์เลขธูป เลขหางประทัดตรงกันนะครับสรุปเลยว่าเลขปู่มีตัวเดียวคือ124แต่ เลขล่างเลขหยังนี่ ขันค้นมักกะเบิ่งในหางประทัด เด้อครับเด้อ เลขมันมีอยู่5ตัวพิจารณาเอาแต่ว่าลึกๆนี่ ผมได้เลขล่างมาเป็นการส่วนตัวแล้วแต่ว่าผมขอเสี่ยงก่อน วันที่15นี่ผมจะฟันธงให้เลย ว่าเป็นตัวไหนนะครับเลข ข้างล่างนี่ผมได้มาแล้วแต่ว่าผมขอเสี่ยงก่อนเนาะครับเนาะ คันสิปล่อยให้กันเลยนี่ก็ มันเป็นจังไดล่ะคันบ่ทันเสี่ยงก็บ่มีความมั่นใจ เกิด มันบ่แน่นอนจังซี่มันก็ สิว่ากันอีก แต่ลึกๆก็อยากปล่อย มื้อนี้ล่ะให้ได้รู้ว่าเลขล่างนี่สรุปแล้ว ปู่ย่าเพิ่นให้ตัวใด แต่เอาจริงนี่มื้อนี้ก็คือมีเลขอยู่1ตัวนะครับไม่เยอะนะครับ คือ124เท่านั้นนะครับเลขบน แต่ว่าเลขล่างนี่ ผมจะปล่อยวันที่15ตอนเช้า ให้ได้รับรู้ก่อนใครเลยเนาะพี่โจเอาสรุปให้เพิ่นฟังมีตัวใดแน่
ค่ะ
เว้าไป
เลขธูปก็ มี12เนาะค่ะ เลขธูปนี่12ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่นี่ค่ะอาจารย์ เป็นหยังคือใหม่แค่สองตัวให้เห็นแค่สองตัวเนาะค่ะ ตัวบนนี่เป็น1นี่เนาะอาจารย์นั่นบ่ฮึ
ครับ แม่นครับแม่น
ตัวที่สองนี่เป็น2เนาะค่ะ12เนาะค่ะ มานี่ ตัวที่สามนี่เลขธูปบ่ใหม่นี่ก็เป็นเรื่องปาฏิหาริย์อยู่ดอกเรื่องแปลกอยู่ ว่าเป็นหยังคือบ่ใหม่แสดงว่ามันบ่แม่นน่ะนะ มันก็สิบ่แม่นตัวเพิ่นจังบ่ให้ใหม่แม่นบ่คะ แต่ว่าคันจับ
แม่นครับ
ก้นธูปเนาะค่ะธูปที่จุดเนี่ยหันหัวหันก้นขึ้นมาเบิ่งเนี่ย ก็จะเป็นเลข4สีแดงๆเห็นไหมคะจะเป็นเลข4ทันทีเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ
แม่นต้อง
ค่ะมานี่ คือจังงวดวังหันเลขธูปจุดที่618อ่ะ618แต่ว่าเลข8เนี่ยหายไปครึ่งนึง แสดงว่ามันหายไปก็คือมันบ่มี8มันก็มีแค่61แค่นั้นเอง เลขธูปงวดที่ผ่านมา งวดวันที่1แม่ค่ะอาจารย์แม่นบ่
แม่นถูกต้องครับ
เออ
เอาเดี๋ยวผม สรุป เลขขันน้ำมนต์ เลขหางประทัด เลขธูป จุดมาแล้วสรุปไปแล้วว่า เลขบนงวดนี้มี ตัวเดียวคือ124นะครับ FC แต่สำหรับเลขล่าง รอเช้าวันที่15ผมจะปล่อย ทาง YouTube ผ่านช่องโจพารวยกดติดตาม ไว้เด้อครับเด้อกดคำว่ารอไว้ ผมจะฟันธงล่างตัวเดียวเลย และผมจะบอกว่า ทีเด็ดอยู่ที่วันที่15คือเลขล่างตัวเดียวนะครับ
วัน
วันที่
ที่15ตอนเช้าเนาะอาจารย์เนาะ
แมนคือ
ค่ะ
ฟันธงให้ตัวเดียวเลยเด้ คือบ่ต้องว่าเลขเพิ่นหลาย เลขบนมื้อนี้ก็บอกแล้วว่า124เท่านั้น บ่มีตัวอื่นบ่ต้องลังเลสงสัยผู้อยากไปเฮ็ด สลับหน้าสลับหลังก็ได้ภายใน3ตัวนี้เด้อบอกเป็นแล้วทางการแล้ว แต่ว่าในลึกๆนี่มี2ตัวล่างให้ด้วย แต่ให้เสี่ยงก่อน FC บ่ต้องฟ้าว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นๆวันที่15ตอนเช้า ได้ แน่นอนครับ
ค่ะ
รับประกันผมปล่อยทีเด็ดคือวันที่15ตอนเช้าอดใจรอไว้แป๊บหนึ่ง
เนาะค่ะ
รอให้ผมเสี่ยง ให้เสี่ยงเป็นทางการก่อนว่าจังใดจังใดบ่แม่นลีลาเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นลีลา แต่ลึกๆนี่ก็สิรู้แล้ว ก็เลยว่าให้เสี่ยงก่อนเด้อครับแม่นบ่พี่โจ
จ้าเอาใจเย็นเด้อ FC เด้อ วันที่15ตอนเช้าเนาะค่ะเลข2ตัวเนาะค่ะ การหลวงปู่เพิ่นก็เว้าอยู่ดีล่ะอาจารย์เพิ่นว่าจังใด เพิ่นก็สิได้กลับมาอีกเนาะค่ะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
แล้วเพิ่นบอกผมว่า ฟังได้ FC ว่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าลูกเอ้ย ซื้อเลย1661จังใดปู่ก็ได้กลับมา แล้วงวดนี้ เพิ่นก็บอกผมอีกว่า งวดที่3เพิ่นก็สิได้กลับมาหลังหวยออกได้มาเลี้ยงเพลพระพร้อม แสดงว่าเพิ่นต้องรู้ว่าเฮาสิถือเลขเด้พี่โจแม่นบ่
อันนี้ก็เพิ่นอาจสิเห็นเนาะค่ะ เพิ่นก็อาจสิรู้สิเห็นเฮาก็บ่รู้นำเพิ่นขนาดพญานาคเพิ่นก็ด้วยเห็นไหมค่ะเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็อัญเชิญมาเพิ่นก็สัมผัสเพิ่นรับรู้ได้เนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะ FC ที่เว้าให้ฟังนี่มีรูปภาพเนาะค่ะ ภาพ ที่เดี๋ยวจะส่งเข้าไปอีกเมื่อที่โจอัดคลิปเมื่อวานนี้เนาะค่ะภาพรูปภาพนั่น พญานาคเนาะค่ะ มาร่วมงานนี่หลายมากๆเลยเด้อค่ะอยู่ด้านหลังองค์ปู่ไหมต้อง ขยายเบิ่งนะคะมีอยู่ ภาพหนึ่งนะคะชัดเจนมากๆเลย ที่เป็นงอนเนาะค่ะเป็นงอนพญานาคแม่องค์สีเขียวเขียวๆแม่อาจารย์ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าคนอื่นเพิ่นสิเห็นบ่นะ อันนี้เดี๋ยวสิว่องให้เบิ่งเนาะค่ะ สิว่องให้
เอาไป เดี๋ยวคันเฮาเว้าไปมันสิยาวไปหน่อยผมจะสรุปให้เด้อ FC เด้อพี่โจเด้อ เลขปู่วัน ขอวันที่ 4 คือทำพิธีขอนะครับ ไม่ใช่เปิดเนตรนะครับ วันที่ 4 วันที่ 1 เราเปิดเนตร วันที่ 4 คือขอครั้งที่ 2 สรุปแล้วได้เลขสามตัวบนคือ 124 หรือว่า 412 กับตัวเดียวกันคือเก่าเด้อครับเด้อ แต่ว่าเลขล่างก็ได้มาแล้วเต็มสเต็ปเลยครับ แต่รอวันที่ 15 บ่แม่นลีลาเด้อ คือว่าให้เสี่ยงก่อน อันนี้เสี่ยงแล้ว โอเค บัดนี้วันที่ 15 นี่ เสี่ยงปุ๊บ เช้าวันที่ 15 ปล่อยเลยครับ ยังซื้อทันอยู่ดอกเนาะ พี่โจเนาะ แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็ยังสิทัน ทีเด็ดอยู่ที่วันที่ 15 เด้อ FC เด้อ กดคำว่ารอไว้ คันผู้ใดบ่กดติดตามงวดนี้พลาด ผมสิส่งรูปแมวเข้าไปอีกเด้อครับเด้อ
<laughs> แมว รูปแมวเป็นแมวนี่ไผบ่ได้เป็นแมวนี่เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
เอา สุดท้ายนี่ก็มีประมาณนี้นะครับเด้อ พี่น้อง ผู้ที่ติดตามปู่เพชรเงินและย่าโกมิน ก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ไว้เด้อครับเด้อพี่น้อง หาเทื่อวันที่ 15 จั่งใดก็สิได้พ้อกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับตัวเลขมื้อนี้ก็มีส่ำนี้ บ่มีหลาย บ่ต้องลังเลว่าเลขธูปคือหลาย
<laughs>
เลขน้ำมนต์ใดจั่งใด ผมสรุปให้แล้วนะครับ FC คือ
หางเดียว
เดียวนะครับ 124 แต่ล่างมีแล้วแต่ยังไม่ปล่อย เพราะว่ายังไม่เสี่ยง รอวันที่ 15 ผมฟันธงเลยว่า งวดนี้เราต้องสำเร็จอีก สุดท้ายนี่ก็ขอให้ FC ผู้ที่ติดตาม ผู้ได้ร่วมเฮ็ดบุญมาก็ขอให้โชคคือเก่าเด้อครับเด้อ ขอให้ทุกท่านสมหวังในวันที่ 16 เดือนนี้เป็นเดือนของพ่อ ก็ขอให้ทุกคนทำความดีกับพ่อกับแม่ เพื่อเรามีโชคอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่โจสวัสดี
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แอดกับอาจารย์เซียนขากับสิลาไปพร้อมกันนะคะ ขอลงเวทีก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ FC สวัสดีค่ะ ค่ะ